เบี้ยง คลื่นคลื่นเบอเหลอกลัวเสียงฟ้าร้องคลื่นคลื่นเบอเหลอกลัวเสียงฟ้าผ่าเบี้ยงเบอเหลอกลัวความมืดและกลัวผีที่สุด วันนี้พ่อแม่ไปธุระเบอเหลอจึงต้องอยู่ตามลำพังทั้งวัน ก็รู้สึกหิวมาก ได้ยินเสียงท้องร้องจ๊อกจ๊อกเขาจึงเดินไปที่ป่าเฟิร์นใกล้บ้าน ขณะกำลังเคี้ยวใบเฟิร์นอย่างอร่อยอร่อยกอเฟิร์นก็สั่นไหวอย่างแรงทั้งที่ไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลยจ้าป๊าป๊าป๊าผีหลอกอีกแล้วเบอเหลอร้องลั่น และวิ่งหนีสุดชีวิต เบอเหลอวิ่งวิ่งไกลไปถึงหนองน้ำขณะกำลังก้มลงกินน้ำด้วยความกระหาย จ้าป๊าป๊าป๊าผีหลอกอีกแล้วเบอเหลอร้องลั่นเมื่อเห็นเงาผีเขี้ยวยักษ์
สวัสดีค่ะ มุมข่าวเยาวชนวันนี้นะคะ อยู่กับพลอยที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ตค่ะ เพราะว่าพลอยมีนัดกับน้องแอนฟิลค่ะ เขาอายุเพียงแค่ สาม ขวบนะคะ แต่เขามีความสามารถแล้วก็กล้าแสดงออก แถมยังได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ในการเล่านิทานจากทางโรงเรียนด้วยค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามพลอยไปดูกัน
โรงเรียนได้วางกิจกรรมหรือว่าหลักสูตรเสริมพัฒนาการของเด็ก ทั้งหมด สิบสอง หลักสูตรนะคะ อย่างเช่นหลักสูตรทางวิทยาศาสตร์ที่เรามายืนอยู่ณห้องวิทยาศาสตร์แห่งนี้นะคะ หลักสูตรทางด้านดนตรี ซึ่งเป็นหลักสูตรที่เราพัฒนาสุนทรียภาพให้กับนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนมีจิตใจอ่อนโยน มีลักษณะของความเป็น สุนทรียภาพที่เด็กจะต้องซึมซับอยู่ในจิตสำนึกของเด็กนะคะ เรื่องของหลักสูตรท้องถิ่นที่ผนวกกับเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ในเรื่องของอาหารการกินของเด็ก เราก็จะมีหลักสูตรพื้นเมืองเกี่ยวกับเรื่องของอาหารมาสอนเด็ก ซึ่งเราก็จะมีห้องเรียนห้องปฏิบัติการสำหรับการทำอาหารนี้โดยเฉพาะนะคะ นอกเหนือจากนั้นจุดเด่นของโรงเรียนอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับเด็ก เราจะจัดกิจกรรมทุกปีนะคะ ในเรื่องของเล่านิทานการแข่งขันนะคะ เราจะเปิดโอกาสให้กับเด็กทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนค่ะ แล้วก็ในชั้นเรียนนะคะ มีโอกาสได้เล่านิทานแข่งขันกัน จริงๆกิจกรรมตัวนี้ค่ะ มันเป็นผลต่อเนื่องจากการที่เราได้รับรางวัลโรงเรียนเน้นในเรื่องของทักษะกระบวนการคิดทักษะของการอ่านนะคะ เราปลูกฝังเด็กตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเลยค่ะ ในห้องเรียนเราก็จะมีการบูรณาการกิจกรรมรักการอ่านเนี่ยค่ะ ลงไปใน การจัดกิจวัตรประจำวัน แล้วก็การจัดกิจกรรมตามหลักสูตรนะคะ อย่างเช่นนิทานพาเพลินนะคะ กิจกรรม ธนาคารคำนะคะ กิจกรรมสานสัมพันธ์ที่เราให้ผู้ปกครองค่ะ ซึ่งมีส่วนสำคัญในเรื่องการส่งเสริมทักษะทางด้านการอ่านของเด็ก การปลูกฝังนิสัยเด็กในเรื่องรักการอ่านเนี่ยค่ะ มีส่วนสำคัญในการพัฒนาสมองของนักเรียน พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของเด็กนะคะ
การเล่านิทานนะคะคือการที่เราจัด มุมนิทานในห้อง จากนั้นเด็กก็ มาเรียนแล้วก็คุณครูก็จะเล่านิทานในเกือบทุกวันนะคะให้เด็กๆได้ฟัง แล้วก็จะมีการบ้านนะคะให้เด็กกลับไป ด้วยอะค่ะในการเล่านิทานกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่บ้านค่ะ
ตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่กับเด็กเก่งแล้วค่ะ น้องคนนี้นะคะ ชนะการประกวดการเล่านิทาน รวมไปถึงเป็นตัวแทนชั้นนะคะ ในการกล่าวคำปฏิญาณตนหน้าชั้นเรียนด้วยค่ะ น้องแอนฟิลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูวิทย์เอมโอด ชื่อเล่นชื่อน้องแอนฟิล อยู่ชั้นอนุบาลสองทับสองครับ อยู่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ต ทุกคนกล่าวตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
เหตุผลที่ครูมดเลือกน้องแอนฟิลเป็นตัวแทนของห้องนะคะ ก็เพราะว่าน้องแอนฟิลเป็นคนที่มีความกล้าแสดงออก รู้จัก สนทนาโต้ตอบได้อย่างชัดถ้อยชัดคำและเป็นคนที่กล้าแสดงออก มีอะไรก็ในห้องในชั้นเรียน น้องก็จะเป็นคนที่ยกมือถามตลอด เมื่อเวลาเราเรียนในชั้นเรียนมีจะมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็จะมีบทว่าเออเรา สนทนาโต้ตอบ จะถามเด็กแต่ละคน และครูก็จะสังเกตเด็กว่าแต่ละคนคนไหนที่มีความสามารถมีการซักถามได้เก่ง โต้ตอบได้เก่ง
วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องเป๋อเหลอขี้กลัว เชิญรับฟังได้เลยครับ ลูกไดโนเสาร์ตัวนี้มีชื่อว่าเป๋อเหลอ เขาเป็นเด็กร่าเริงและมีน้ำใจ แต่ขี้กลัวมาก
น้องเป็นตัวแทนในการประกวดเล่านิทานใช่ไหมครับ เล่านิทานเรื่องอะไรครับ
เป๋อเหลอขี้กลัว
เปิดเลยขี้กลัวเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับ ให้จึงให้ชนะความกลัวให้ได้
เปิดเลยนี่เป็นอะไร
เป็นไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์แล้ววันนี้ชุดที่น้องใส่เป็นชุดอะไรครับ
ไดโนเสาร์เหมือนกัน
ชุดไดโนเสาร์ได้เหมือนกัน แล้วตอนที่น้องประกวดอะยากไหม ยากไหมรู้สึกว่ายากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากเพราะทำไมถึงไม่ยากล่ะครับ
มันสั้นๆแป๊บเดียวก็จบแล้ว
แป๊บเดียวก็จบแล้วแล้วใครสอนน้องครับ
ป๊าป๊ากับป๊ามาจะจะ เล่าให้น้องทุกคืนครับ
คุณครูสอนน้องด้วยไหม คุณครูสอนยังไงบ้าง
คุณครูก็สอนน้องเล่านิทาน แล้วก็เรียนหนังสือ
ผู้ปกครองอะค่ะก็จะให้ความร่วมมือในการเล่านิทาน ที่จะซ้อมที่บ้าน แล้วก็มีการซ้อมที่โรงเรียนกับคุณครู แล้วก็จะมีการซักถามในการที่แบบเล่านิทานไปถึงระดับไหนแล้วบ้างค่ะ คือเราจะติดตามเรื่อยๆกันนะคะ ทั้งผู้ปกครองกับและคุณครูค่ะ เรื่องนิทานนะคะ เราก็ดูความชื่นชอบของเขาด้วยค่ะว่า สำหรับที่เขารับไปเขา มีความสามารถในด้านที่จะพูดได้หรือเปล่า เราจะเปิดโอกาสให้เด็ก ถ้าเราแบบว่าไปบังคับเขาเราก็เหมือนกับ เขาแบบบางคนก็ไม่กล้ามั่นใจอะค่ะในการพูด แล้วก็เราจะเปิดโอกาสในการที่แบบว่า เด็กคนไหนที่แบบอยากออกมาบ้างคะอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็สร้างความมั่นใจให้กับเขา แล้วก็เขาได้มีความสุขในการเล่านิทานค่ะ น้องแอนฟิลนะคะ คือก็เป็นเด็กที่พัฒนาการทางทางด้านภาษาในการพูดนะคะ เป็นการเล่านิทานที่เขาแบบมีความกล้า แรกๆเขามาเขาอาจจะแบบกลัวไม่ไม่กล้าแสดงออก แต่เราก็เพิ่มความมั่นใจโดยการให้กำลังใจเด็กนะคะ ว่า เอ่อเล่าตรงนี้นะเขาจะมีความชื่นชมบ่อยๆอะค่ะ เด็กก็มีความกล้ากล้าที่จะแบบ แสดงออกมา แล้วก็มันจะเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ พอเราแบบชื่นชมเขาเขาก็มีกำลังใจ จากนั้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นบทบาทในจากการเล่านิทาน ก็บทบาทจากที่บ้านนะคะ บทบาทจากที่บ้านมาพูดคุยที่โรงเรียนให้เพื่อนๆฟัง จากที่เพื่อนๆที่ไม่กล้าแสดงออก ก็กลับกลายเป็นการกล้าแสดงออกเหมือนเพื่อนเหมือนกับเขาค่ะ
น้องมีเคล็ดลับอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆให้เป็นคนที่กล้าแสดงออกเหมือนน้องบ้างครับ
เป็นเป็นเด็กดีแล้วก็ขยันเรียนพ่อแม่ จะได้มีทาง
พ่อแม่จะได้ดีใจใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค การที่มีพัฒนาการที่สมวัยนะคะเป็นเครื่องที่แสดงให้เห็นค่ะว่าเด็กๆจะมีการเจริญเติบโตพร้อมที่จะก้าวไปสู่สังคมภายนอกด้วยความสามารถความกล้าแสดงออกของน้องๆค่ะซึ่งนอกจากสถาบันการศึกษาแล้วนะคะสถาบันครอบครัวก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญค่ะในการที่จะดูแลเด็กๆนะคะให้เจริญเติบโตได้อย่างมีคุณภาพค่ะมุมข่าวเยาวชนในครั้งหน้าพลอยจะพาคุณผู้ชมไปไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ